ดีนะเรามีของขวัญเยอะมาก กูดื่มเหล้าอยู่ เอ้ย ไม่ใช่ กูดื่มน้ำสตรอเบอรี่อยู่ โอเค เอ้ย บังเอิญขโมยของกู กูรับไม่ได้ นี่แน่ เอาให้ได้ นี่แน่ นี่แน่ แล้วก็ จากนั้นก็นี่แน่ เอาเหี้ย นี่แน่ จากนั้นก็นี่แน่ เอา นี่แน่ เอา <gasps> Snowman ทำเหี้ยอะไร เดี๋ยวค่อยปั้นใหม่ โอเค เฮ้ย นี่คือฝั่งตรงข้ามไม่ชอบคริสต์มาส ไม่ ฉันเกลียดไอ้พวกคนคริสต์มาสเลย ใช่ ฮาโลวีนมันดีกว่าเว้ย เอ้ย มึงค้นกระเป๋ายิงใส่มันได้ไหม โอเค ค้นกระเป๋าแป๊บหนึ่ง อะไรละ โว้ นั่นมัน RPG นี่ โอเค แบบนั้นแหละ เอ็งต้องยิงใส่มันให้ได้เลยนะ จะไป ไฟ วี ตูม โอ้ย เสียงอะไรอะ เหมือนว่าไอ้พวกเกลียดคริสต์มาสมันเหมือนจะทำบ้านเรา ฮะ โอ้ แย่ดิ สร้างป้อมปราการเถอะ คิดไอเดียของแกด้วย ใช่ เอ้ย ผมมึงอะ ช่างมัน เดี๋ยวกูก็มาง้อเอง โอเค กูดื่ม เอ็งดื่มเหล้าเดี๋ยว โอเค โอ้ หอมตายอยู่แล้ว เออ เข็นกู อู้ รับบ่ไหว รับบ่ไหว เออ เอ้า Delicious ทีมปี 2015 ทีมปี 2003 ปะทะกันว่าคนไหนจะชนะขึ้น เฮ้ย มึง ว่า Build the sanctuary here โอเค ดูซิว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่กูจะสร้าง อ้อ ติ้ง Sanctuary เสร็จแล้วครับ โอเค ให้ปล่อยเขายิงมันเลย โอเค ติ้งนิ่ง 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 หมายว่ากูต้องอัปเกรดแหละ แป๊บนึงกูหาของ อ่าฮะ ค้อน อ่าฮะ ค้อน จากนั้นก็ได้เวลา ปัง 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 โอ้ย นานแท้ โอเค เสร็จแล้ว ดีมาก ดูซิว่าข้างล่างทำอะไรบ้าง นี่ไงเครื่องมือฉัน เลื่อยกำแพง แน่ใจเหรอมันจะมาได้ I don't know. What the โอเค ยิงใส่มันเลย ออกก็ได้ ปึ้ม โอเคทุกคน ฉันต้องไปแล้ว Assemble เปิดเลื่อยกำแพงเลย จัดไป ปิ๊บ โอ้ เลื่อยกำแพง โอ้ย หัวมึงติดว่ะ Assemble Assemble ฮาโลวีนเก่งกว่าเว้ย ระวังด้วยล่ะ อันนี้อันตรายนะ อ้าวเหรอ ใช่ ก็ได้ เดี๋ยวกูปีนแล้วดีกว่า วิ่ง ปิดเลย โอ้ย โอ้ย ปิ๊งมิง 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 ปิ๊ง ว้า เย้ เราชนะ ทีมข้อสอบปี 2015 ชนะ วู้ แล้วเปิดของขวัญได้แล้วยัง โอเค เปิดกันพวก โอเค เปิดกันพวก เย้ ฉันชอบของขวัญ พาน้องเซนจูรี่ไปด้วยได้ไหม ได้ อย่าเปิดของขวัญให้ เย้ เซนจูรี่เองได้แล้ว ติ๊งติ๊ง